สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้น้ำฝนมาไกลมากเลยทุกคนเราจะเดินทางไปไหน ไม่บอกนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราให้ชมวิวสวยๆที่จุดชมวิวเกี่ยวลมนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักแน่นอนนะคะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอ่ะระหว่างที่เราจะเดินทางไปด้านหน้าแล้วมาไปทำผ่านนะวิวสวยมากถ้ามาถึงตรงเนี้ยไม่ไว้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือจะเป็นเอ่อป้ายให้เรานั่งถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม ด้านฝั่งนู้นว่ามันจะสวยขนาดไหนสามร้อยหกสิบองศาเลยแต่รอบนี้เนี่ยมันต้องมาแบบ เย็นๆหน่อยนิดนึงตอนนี้แดดร้อนมาทุกคนไปเดี๋ยวไปชมวิวสวยๆกันแล้วก็เขาจะมีของขายเล็กน้อยๆแถวนี้นะคะเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะระหว่างทางไปนะคะเราก็ขออนุญาตพาแวะเที่ยวชมวิวนะคะ โอ้โหสวยมากทุกคนตอนนี้ก็คือเวลาประมาณสัก อ่าสี่อ่าประมาณห้าโมงแล้วค่ะที่น้องฝนมาถึงตรงนี้นะคะ โอ้โหวิวอะ สวยมากนี่เลยนะคะ ถ้ามาถึงที่เนี้ยไม่ไว้ไม่ได้ สาวๆนี่จ้ะ มากันหมดเลยนะคะรอบนี้มากับสาวๆไปดูว่าเขาขายอะไรบ้างตรงนู้นก็จะมีของปนของฝากของกินนิดๆนะคะเนาะเดี๋ยวให้ชมวิวก่อน ว้าวคือวิวแบบสวยมาก <laughs> ไม่เธอแบบเธอต้องหาไปข้างหลังอย่างนั้นนะเหรอ โอ้สุดยอดวิวคือแบบ
ไปนิดนึงนะคะ
ใช่วิวแบบสวยมาก โอ้โหลมพัดเย็นสบายมาก ไปดูก่อนว่าร้านค้ามีอะไรขายบ้างนะคะ
อุ้ยมีขนมจีบด้วย
มีอะไรกินบ้าง
เยอะเลย มีเยอะเลยลูกค้าลูกค้าอยากได้อะไรเอ่ย
เดี๋ยวถามก่อนว่าน้องจะกินอะไรเอ่ย
กินนี้ด้วยใครจะกินบ้างนี้ขนมจีบ
ขนมจีบยังอ่ะอยากกินอันนี้มานี่ขายยังไงคะ
ขายเป็นอ่าชุดยี่สิบบาท
เอามาชุดหนึ่งค่ะ
ได้
ไม่มีของกินเยอะเลยเนาะช่วงนี้เป็นไงนักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ ไม่มีคน
ใส่ซอสกระเทียมเนาะ
หมดแล้วก็ได้มาได้มามามา
เอาล่าสุด
ได้มามากิน
ตีอ่านตามพี่เขาแล้ว
ก็หมดแล้วได้มามากินไงก็เดี๋ยวจะกะเราจะเดินทางต่อแล้วนะคะวันนี้ก็คือให้ชมวิวนิดๆหน่อยๆระหว่างทางที่เราจะเดินทางไป นู่นคารานะคะไม่บอกว่าเดินทางไปไหนก็เดี๋ยวจะเดินทางแล้วแหละอย่าลืมกดไลค์
ครับผมคุณจอย
อ่ะฮะ
ครับไปไหนมาครับ
อ๋อเพิ่งมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วไปปามาพาด ใช่จะไปเที่ยว
จอย
<laughs> รู้จักด้วย
เอามันเป็นเลเงียบๆบอก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ให้พาชมวิวสวยๆบ๊ายบายไปละ